เรื่องสั้นภาษาไทย สิบปีก่อนไล่แม่สามีสิบปีต่อมา ลูกสะใภ้ช็อก เขียนแบบมีเว้นบรรทัดเหมาะสำหรับพากย์เสียง ดำเนินเรื่องแบบลุ้นระทึกและไม่จบให้คุณสานต่อได้ ฝนโปรยลงบนหลังคาบ้านไม้เก่า ลมเย็นพัดผ่านทำให้ผ้าม่านสั่นไหวเบา เสียงหยดน้ำดังสะท้อนทั่วห้องนั่งเล่น อิงดาวยืนนิ่งอยู่หน้าประตูบ้าน หัวใจเต้นแรง มือเย็นเฉียบ นี่คือบ้านหลังเดิม บ้านที่เธอเคยอาศัยกับสามีเมื่อสิบปีก่อน สถานที่ที่เกิดเหตุการณ์ซึ่งเธอไม่อยากจดจำ ภาพในวันนั้นผุดขึ้นมาในหัว วันที่เธอพูดคำไล่แม่สามีออกจากบ้าน ด้วยน้ำเสียงที่คมเหมือนมีด แม่สามีเดินออกไปเงียบ ไม่หันกลับมา ไม่มีคำตำหนิ มีเพียงแววตาที่อิงดาวไม่เคยลืม เวลาผ่านไปสิบปี อิงดาวกลับมายืนตรงนี้อีกครั้ง ด้วยบรรยากาศที่อึดอัดจนเหมือนอากาศหนักขึ้นทุกวินาที เสียงสะกิดเบาๆจากด้านหลัง ทำให้อิงดาวสะดุ้ง เธอหันไปช้าๆ พบหญิงสูงวัยยืนอยู่ใต้ชายคา ใบหน้าซูบผอม เสื้อผ้าเปียกฝนจนแนบผิว แววตาเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน หัวใจของอิงดาวเต้นถี่ขึ้น กลิ่นดินเปียกลอยมาตามลม ผสมกับกลิ่นน้ำฝนเย็นจัด ทำให้ลมหายใจของเธอสะดุด หญิงชราค่อยๆเงยหน้าขึ้น ชา นิ่ง เหมือนจงใจให้เธอเห็นทุกส่วนของใบหน้า อิงดาวรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน เสียงฝนเงียบหายไปในเสี้ยววินาที มีเพียงเสียงหัวใจของเธอที่ดังสะท้อนในหู หญิงชราพูดด้วยเสียงแผ่วเบา แต่ทุกคำเหมือนค้อนหนักกระแทกกลางอก กลับมาแล้วหรืออิงดาว เสียงนั้นเหมือนเสียงที่เธอได้ยินครั้งสุดท้ายเมื่อสิบปีก่อน มือของอิงดาวสั่น ริมฝีปากขยับไม่ออก ดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจ หญิงชราเดินเข้ามาใกล้ทีละก้าว รอยยิ้มบางปรากฏบนใบหน้า เป็นรอยยิ้มที่อิงดาวจำได้ดี รอยยิ้มของแม่สามี และในช่วงวินาทีนั้นเอง อิงดาวเห็นบางอย่างที่ทำให้ขาของเธออ่อนแรง จนแทบยืนไม่อยู่ หญิงชราก้าวพ้นเงามืด เผยให้เห็น หญิงชราก้าวพ้นเงามืด เผยให้เห็นรอยแผลยาวบนแขน เหมือนถูกของมีคมลากผ่านหลายครั้ง ผิวหนังแห้งกร้าน มีรอยช้ำกระจายอยู่ทั่ว อิงดาวถอยหลังหนึ่งก้าว หัวใจกระแทกซี่โครงอย่างรุนแรง ลมหายใจติดขัด คอแห้งผากทันที สายตาของหญิงชราจับจ้องเธอ นิ่ง ลึก เหมือนมองทะลุความลับในใจทั้งหมด เสียงฟ้าร้องดังสะท้อน สว่างวาบเข้ามาในสายตา ทำให้บรรยากาศยิ่งน่ากลัวขึ้น อิงดาวพยายามกลืนก้อนแข็งที่ติดอยู่ในลำคอ กลิ่นอับจากเสื้อเปียกฝนของหญิงชรา ลอยมากระทบจมูกแรงพอให้เธอขนลุกแม่เสียงอิงดาวแผ่วเบาแทบไม่พ้นริมฝีปากหญิงชราไม่ตอบแต่ดวงตาไหลเอ่อด้วยน้ำชาหนืดเหมือนน้ำตาที่เก็บไว้นานจนเหนียวข้นอิงดาวยืนแข็งเหมือนหินคิดถึงคำพูดในวันนั้นวันที่เธอตะคอกใส่แม่สามีเพราะโกรธเพราะอารมณ์เพราะไม่ยอมฟังเหตุผลใดทั้งนั้นใจของเธอเต้นแรงจนเจ็บเหมือนร่างกายจะทนความรู้สึกนี้ไม่ไหว ลมเย็นพัดเข้ามาในเฉลียงพาความหนาวเฉียบผ่านผิวเธอสถานวูบไม่รู้ว่าเพราะความกลัวหรือความรู้สึกผิดที่จู่โจมพร้อมกันหญิงชราขยับริมฝีปากช้าๆเสียงที่เปล่งออกมาเบาแต่หนักแน่นเหมือนแต่ละคำมีน้ำหนักมากพอ จะทำให้หัวใจอิงดาวร่วงลงพื้นแม่รอลูกกลับมาอิงดาวกลั้นหายใจ รู้สึกเหมือนร่างกายหยุดทำงานทุกอย่างรอบตัวหมุนช้าเหมือนความจริงกำลังตีเธอซ้ำแล้วซ้ำอีกทั้งที่ถูกไล่ออกไปทั้งที่ไม่มีใครถามว่าอยู่ที่ไหนทั้งที่เธอไม่เคยหันกลับไปมองเลยสักครั้งแม่สามียืนอยู่ตรงหน้าด้วยร่างที่อ่อนล้าเหมือนผ่านเรื่องโหดร้ายมากมายเสียงอะไรกระทบพื้นเบาๆทำให้อิงดาวก้มมอง รองเท้าของแม่สามีขาดมีเลือดซึมออกมาตรงส้นเท้าหยดผสมกับน้ำฝนบนพื้นไม้เก่าเป็นรอยสีแดงจางๆที่ค่อยๆขยายออกอิงดาวยกมือขึ้นปิดปากน้ำตารื้นขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวหญิงชราก้าวเข้ามาใกล้อีกใกล้จนเธอสัมผัสได้ถึงลมหายใจอุ่นที่เปื้อนกลิ่นฝน แม่ไม่โกรธเสียงนั้นสั่นเล็กน้อยแต่เต็มไปด้วยความจริงใจจนเหมือนคมมีดตัดผ่านใจเธออิงดาวสั่นไปทั้งตัวความรู้สึกทั้งหมดประดังเข้ามาทั้งตกใจทั้งกลัวทั้งผิดทั้งสับสน แล้วในวินาทีต่อมาเธอเห็นบางอย่างในมือของหญิงชราเป็นถุงผ้าเก่าๆสีน้ำตาลซีดมีคราบดินติดอยู่หลายจุดถุงนั้นค่อยๆแกว่งเบาในมือเหมือนมีน้ำหนักของบางสิ่งข้างในอิงดาวขมวดคิ้วความรู้สึกแปลกๆแล่นขึ้นมาตามสันหลัง หญิงชรามองถุงผ้าก่อนจะเงยหน้าขึ้นด้วยสายตาที่ทำให้อิงดาวหัวใจหล่นวูบแม่เอาของของลูกกลับมาให้หญิงชราคลายมือจากถุงยื่นมันมาตรงหน้าอิงดาวชามั่นคงเหมือนหนึ่งในนั้นคือความจริงที่เธอไม่เคยรู้มาก่อนเสียงฝนหยุดลงเฉียบอากาศเงียบสนิทจนได้ยินเสียงลมหายใจของทั้งสองอิงดาวเอื้อมมือไปรับถุงผ้าแต่ปลายนิ้วของเธอสั่นแรงจนมือเกือบหลุดจากสายหูถุงทันทีที่เธอจับมันได้ความรู้สึกหนักอึ้งแล่นผ่านแขนเหมือนมีบางอย่างอยู่ข้างในจริงๆเธอสูดลมหายใจลึกค่อยๆเปิดถุง ชาระมัดระวัง และภายในถุงนั้น อิงดาวเห็น ภายในถุงนั้น อิงดาวเห็นผ้าห่อสีเทาหม่น พื้นเล็กกว่าฝ่ามือเพียงเล็กน้อย ถูกมัดด้วยเชือกบางๆที่เก่าและขึ้นขุย หัวใจของเธอกระตุกแรง เหมือนถูกดึงจากข้างใน ลมหายใจติดขัดอีกครั้ง ปลายนิ้วสั่นไหว สัมผัสเนื้อผ้าที่เย็นชื้น เหมือนมันซึมฝนมาหลายชั่วโมง หรืออาจหลายปี อิงดาวค่อยๆคคลายเชือก ชา ระวัง ราวกับรู้ว่าในผ้านั้นมีความจริงที่เธอไม่พร้อมเผชิญ เมื่อเชือกคลายออก ผ้ายกตัวขึ้นเล็กน้อย ปล่อยกลิ่นอับแปลกๆออกมา เป็นกลิ่นที่ผสมระหว่างดิน ความชื้น และบางอย่างที่อธิบายไม่ออก เหมือนกลิ่นของสิ่งที่ถูกเก็บซ่อนมานานเกินไป อิงดาวกลืนน้ำลายยากลำบาก ปลายนิ้วของเธอสั่นรุนแรงขึ้น มือเย็นจนแทบไม่รู้สึก เธอเปิดผ้าออกอีกชั้น และอีกชั้น จนเห็นวัตถุเล็กๆสีดำเข้มอยู่ภายใน หัวใจหยุดเต้นหนึ่งจังหวะ อากาศในปอดเหมือนหายไปทั้งหมด เธออ้าปาก แต่ไม่อาจส่งเสียงใดออกมา หญิงชรามองเธอ สายตานิ่ง ลึก และเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่จัดว่าหนักหนา แม่เก็บมันไว้ให้ลูก เสียงเบา แต่เหมือนฟ้าผ่าลงกลางอกอิงดาว เธอสูดลมหายใจสั้นๆ ค่อยๆใช้สองมือประคองสิ่งนั้นขึ้นมา แสงจากหลอดไฟในเฉลียงส่องกระทบ เผยให้เห็นรูปร่างชัดขึ้น มันคือกำไลสีดำมันวาว ลายโบราณ มีรอยแตกเล็กๆบนขอบ เหมือนผ่านเหตุการณ์ที่โหดร้ายบางอย่าง กำไลที่เธอจำได้ดี กำไลที่เธอทำตกแตกในวันที่ทะเลาะกับแม่สามี ก่อนจะตะโกนไล่แม่ออกจากบ้าน อย่างไม่ฟังคำใดทั้งนั้น ความทรงจำพุ่งกลับมา ชัดเจน ดุดัน ราวกับภาพยนตร์ที่ฉายซ้ำใกล้หู เสียงแม่สามีเอ่ยในวันนั้น เสียงสั่นเล็กน้อย ลูกใจเย็นฟังแม่ก่อนนะ แต่เธอไม่ฟัง ไม่ยอมมอง ไม่ยอมคิด ดันแม่ออกจากประตู ทั้งที่ฝนตกหนัก ทั้งที่แม่เดินลำบาก ทั้งที่แม่พยายามบอกบางอย่างที่เธอไม่เคยฟังจนถึงตอนนี้ อิงดาวกัดริมฝีปากจนเลือดซึม น้ำตาไหลลงแก้มอย่างเงียบๆ ยืนนิ่งราวกับหัวใจถูกบีบด้วยมือที่มองไม่เห็น หญิงชราขยับเข้ามาอีกก้าว เงาร่างของเธอทาบบนตัวอิงดาว ทำให้บรรยากาศยิ่งอึดอัดหนักขึ้น แม่ไปหาอยู่หลายปี เสียงนั้นเบา แผ่ว เหมือนเล่าผ่านลมหายใจสุดท้าย อิงดาวเงยหน้า ดวงตาแดงก่ำ พยายามจะพูด แต่เสียงไม่ยอมออกมา หญิงชราเหลือบตามองกำไล รอยยิ้มจางๆปรากฏบนใบหน้า รอยยิ้มที่ไม่รู้ว่าเป็นความดีใจ หรือความเจ็บปวด หรือทั้งสองอย่างผสมกัน แม่อยากคืนมันให้ลูกเองคำพูดนั้นทำให้อิงดาวรู้สึกเหมือนพื้นจมลงใต้เท้าหญิงชราเอื้อมมือแห้งกร้านแต่หลังมือของอิงดาวเบาๆสัมผัสนั้นเย็น บางเหมือนสัมผัสของคนที่ผ่านความลำบากนานจนร่างกายไม่มีแรงเหลืออิงดาวชะงักความเย็นไหลผ่านผิวจนถึงกระดูกเหมือนร่างกายรับรู้ว่ามีบางอย่างไม่ปกติหญิงชรามองเธอตรงๆแววตาหนักแน่นขึ้นเหมือนเก็บความลับที่รอเปิดเผยมานานเกินไป สิบปีที่แม่หายไปเสียงนั้นค่อยๆต่ำลง ทุ่มชาเหมือนลากความทรงจำทีละเส้นอิงดาวจับกำไลแน่นมือสั่นไม่หยุดลมหายใจติดขัดจนเหมือนจะขาดตอนหญิงชราสูดลมหายใจเบาๆแล้วเอ่ยคำที่ทำให้อิงดาวรู้สึกเหมือนเลือดในร่างไหลย้อนกลับขึ้นมามันไม่ใช่แม่ที่จากไปเพราะโกรธลูกเสียงนั้นหนักเย็นก้องในหัวอิงดาวเบิกตากว้างหัวใจเต้นแรงจนอาจหลุดออกจากอกหญิงชราโน้มหน้าเข้ามาใกล้ใกล้จนลมหายใจของทั้งคู่ประสานกันและเธอพูดประโยคที่ทำให้อิงดาวแทบทรุดลงกับพื้นแม่ไม่เคยออกไปเองหญิงชราเอ่ยคำนั้นชาฉัดเหมือนเสียงที่ดังขึ้นกลางคืนที่ไร้ลมคำที่ทำให้อิงดาวรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบแน่นจนแทบขาดอากาศแม่ไม่เคยออกไปเองอิงดาวยืนนิ่งร่างกายแข็งเหมือนหินในหัวของเธอว่างเปล่าแต่ในอกเหมือนมีบางอย่างพุ่งกระแทกซ้ำแล้วซ้ำอีกความรู้สึกเย็นวาบไหลจากต้นคอถึงปลายเท้าลมกระโชกแรงผ้าม่านหลังประตูสะบัดเสียงดังกลิ่นฝนที่ค้างบนไม้เก่าอบอวลบรรยากาศเหมือนบีบตัวจนแทบระเบิดอิงดาวพยายามขยับริมฝีปากแต่เสียงไม่ยอมออกมาในหัวมีแต่คำถามคำถามที่ไม่เคยเกิดขึ้นในสิบปีที่ผ่านมาและคำถามที่เธอไม่เคยกล้าถามตัวเองเลยหญิงชราก้าวเข้ามาอีกหนึ่งก้าวปลายเท้าของเธอเปียกน้ำหยดน้ำตกจากชายเสื้อเป็นจังหวะเหมือนเสียงนาฬิกานับถอยหลังบางอย่างในคืนที่ลูกไล่แม่ออกไปหญิงชราเอ่ยต่อเสียงแผ่วแต่หนักจนเหมือนก้อนหินทับลงบนหน้าอกอิงดาวเม้มริมฝีปากจนเจ็บความทรงจำของคืนนั้นย้อนกลับมาช้าๆเธอจำได้แค่ความโกรธอารมณ์ที่เดือดจนมองไม่เห็นสิ่งอื่นและเธอไม่เคยคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากแม่เดินออกประตูไปเลยหญิงชราหลุบตาลงเหมือนกำลังรวบรวมความกล้าก่อนบอกความลับที่ไม่มีใครรู้แม่ล้มลงตรงทางเดินด้านหลังเสียงนั้นสั่นเหมือนพูดแล้วเจ็บเองอิงดาวเผลอสูดลมหายใจแรงหัวใจเต้นผิดจังหวะความหนาวเข้าเกาะรอบหัวไหล่เหมือนอุณหภูมิของร่างลดลงทันที แม่เจ็บมากหญิงชรากล่าวเดินไม่ไหวแต่ไม่มีใครได้ยินแม่เลยอิงดาวสั่นทั้งตัวน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัวเธอรู้สึกเหมือนโลกกำลังหมุนรอบตัวภาพทุกอย่างพร่าเสียงฝนด้านนอกกลับมาดังขึ้นเหมือนกำลังตำหนิเธอซ้ำแล้วซ้ำอีกแม่เรียกแต่ไม่มีคนตอบรับหญิงชราพูดต่อแววตาสะท้อนความทรมานที่ฝังมานานอิงดาวกัดฟันจนรู้สึกถึงรสเลือดเธออยากยกมือขึ้นปิดหูอยากไม่ฟังแต่ร่างกายไม่ยอมขยับเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้นและหลังจากนั้นหญิงชราสูดลมหายใจลึกไหล่สั่นเล็กน้อยเหมือนต้องใช้แรงแทบทั้งหมดเพื่อต่อประโยคนี้อิงดาวก้มมองกำไลในมือมันเย็นผิดปกติเย็นจนเหมือนน้ำแข็งฝังอยู่ใต้ผิวจังหวะหัวใจของเธอเริ่มสะดุดใกล้แตกเป็นเสียง หญิงชรามองไปด้านหลังอิงดาวชานิ่งสายตาเปลี่ยนไปเหมือนมองเห็นบางสิ่งที่เธอไม่เห็นมีคนลากแม่ออกจากลานบ้านน้ำเสียงนั้นหนักขึ้นกดดันจนเหมือนอากาศในเฉลียงหยุดไหลอิงดาวรู้สึกขาอ่อนแทบจะทรุดลงกับพื้นสมองของเธอหมุนวุ่นคำถามวิ่งเต็มหัวลากไปที่ไหนใครลากทำไมถึงเป็นแม่สิบปีที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นเธออ้าปากพยายามถามแต่หญิงชราพูดต่อก่อนราวกับรู้ว่าเธอจะพูดอะไรแม่ไม่ได้หายไปเองเสียงชัดเจนชัดจนเหมือนสะกิดเส้นประสาททุกเส้นในร่างอิงดาวหญิงชราเงยหน้าขึ้นดวงตาที่อ่อนแรงเมื่อครู่เปลี่ยนไปลึกขึ้นมืดขึ้นเหมือนกำลังจับจ้องเงาของใครบางคนที่ยืนอยู่ในความมืดแม่ถูกพาออกไปเธอหยุดชั่ววินาทีที่เงียบงันนั้นทำให้อิงดาวรู้สึกเหมือนหูอื้อลมหายใจไม่เข้าปอดหญิงชราขยับริมฝีปากอีกครั้งกล่าวด้วยน้ำเสียงที่อิงดาวจะไม่มีวันลืมและคนที่พาแม่ไปยังอยู่ในบ้านนี้เสมออิงดาวรู้สึกเหมือนเลือดในร่างเย็นวาบเหมือนมีเงาเย็นแข็งเลื้อยขึ้นมาตามกระดูกสันหลังเธอหันมองไปรอบตัวอย่างรวดเร็วแม้ในบ้านจะมีเพียงแสงไฟสลัวแต่ทุกมุมมืดกลับให้ความรู้สึกเหมือนมีสายตาแอบเฝ้ามองคำพูดของหญิงชราดังสะท้อนในหัวคนที่พาแม่ไปยังอยู่ในบ้านนี้เสมออิงดาวกลืนน้ำลายอย่างยากลำบากรู้สึกถึงความอึดอัดที่กดทับในหน้าอกเหมือนห้องทั้งห้องกำลังแคบลงทีละนิดลมหายใจร้อนและถี่เสียงหัวใจดังจนเหมือนจะทะลุออกมาข้างนอกเธอถอยหลังไปเล็กน้อยแต่ปลายเท้าชนเข้ากับขอบพื้นไม้ที่ยกตัวเสียงไม้ลั่นเบาๆดังขึ้นทำให้เธอสะดุ้งเหมือนมีใครตะโกนใส่หูหญิงชราเงยหน้าช้าๆสายตาไม่ใช่ความโกรธไม่ใช่ความเสียใจแต่เป็นความกลัวบางอย่างความกลัวที่ลึกมากพอ จะทำให้ริมฝีปากเธอสั่นเล็กน้อยแม่เห็นหญิงชราพูดเสียงต่ำจนเหมือนลอดออกมาจากลำคอที่แห้งผากแม่เห็นทั้งหมดในคืนนั้นอิงดาวตัวแข็งความอยากรู้อยากหนีปะทะกันจนหัวสั่นไหวเธออยากถามว่าเห็นอะไรแต่ลมหายใจของเธอหนักเกินกว่าจะเปล่งเสียงหญิงชรามองข้ามไหล่อิงดาวไปยังประตูบ้านประตูที่เปิดอ้าอยู่ลมเย็นพัดเข้ามาเรื่อยๆพาเอากลิ่นชื้นกรุ่นเข้ามาด้วยกลิ่นที่คล้ายกับกลิ่นบนกำไลกลิ่นดินกลิ่นความลับกลิ่นของบางสิ่งที่ถูกฝังหญิงชราพูดอีกครั้งคืนนั้นแม่ไม่ได้ล้มเองอิงดาวเผลออ้าปากแต่ไม่มีเสียงสมองเริ่มมึนความจริงที่เธอไม่เคยนึกถึงกำลังค่อยๆปรากฏขึ้นมาเหมือนภาพที่ถูกฉายทับกันหลายชั้นแม่รู้สึกว่ามีคนอยู่ด้านหลังหญิงชราพยายามยกมือขึ้นชาอ่อนแรงเหมือนมือหนักราวกับแบกน้ำหนักของความทรงจำทั้งหมดสิบปีอิงดาวมองมือของแม่สามี นิ้วเรียวยาวสั่นไหว เล็บแตกผิวหยาบกร้านราวกับผ่านการขุดดินหรือทำงานหนักมาเป็นปีแม่ถูกผลักเสียงนั้นดังขึ้นกว่าก่อน แหลมฉัดเหมือนคมแก้วที่เฉือนผ่านอากาศอิงดาวตัวเย็นไปทั้งร่างหัวใจเต้นทีเหมือนกำลังจะหลุดจากอกภาพในหัวหมุนเวียนจนหายใจแทบไม่ออกเธอจำได้ดีคืนนั้นหลังจากเธอไล่แม่สามีออกไป มีเสียงบางอย่างดังอยู่หลังบ้านเสียงเหมือนคนเดินเสียงเหมือนของหนักลากผ่านพื้นแต่ตอนนั้นเธอไม่สนใจเธอคิดว่าเป็นแค่เสียงลมพัดหญิงชราก้มหน้าน้ำตาหยดลงบนพื้นไม้ซึมชาแผ่ออกเป็นรอยกลมแม่ไม่รู้ว่าใครอยู่ข้างหลังเสียงสั่นแม่ไม่ทันได้เห็นหน้าอิงดาวเริ่มหายใจแรงคล้ายจะหมดสติแต่ความกลัวที่กดทับทำให้เธอยืนแข็งอยู่กับที่ หญิงชราเงยหน้าขึ้นน้ำตาคลอแต่แววตากลับแน่นิ่งเหมือนจับจ้องเงาบางอย่างที่ยืนอยู่ในมุมมืดท้ายห้องแต่แม่ได้ยินเสียงเขาอยู่ทุกคืนเสียงนั้นแผ่วลง เหมือนหายไปกับลมหายใจ อิงดาวหันไปตามสายตาของหญิงชราห้องด้านในมืดสนิทมีเพียงเงาใหญ่ๆของตู้ไม้เก่าและด้านหลังตู้มีเงาเล็กๆขยับช้าๆเหมือนบางสิ่งกำลังแอบซ่อนตัวอยู่เสียงฝีเท้าลากเบาๆดังขึ้นแผ่วจนเหมือนเสียงผีเสื้อกระพือปีกแต่กลับทำให้อิงดาวขนลุกไปทั้งตัวหญิงชราเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่เหมือนกระซิบผ่านความตายเขายังอยู่ในบ้านนี้ตั้งแต่คืนนั้นอิงดาวสะดุ้ง ลมหายใจติดขัดดวงตาเบิกกว้างสุดกำไลในมือเธอร้อนวาบราวกับมีเลือดเต้นอยู่ภายใน แล้วเงาในมุมมืดก็ขยับเข้ามาช้าๆเหมือนรู้ว่าทั้งคู่กำลังมองมันอยู่ตอนจบของเรื่องปิดฉากอย่างสงบแต่ยังคงอารมณ์เข้มข้นลึกและมีความหมายเงาในมุมมืดค่อยๆขยับเข้ามาช้ามั่นคงเหมือนกำลังก้าวข้ามเส้นบางๆระหว่างความลับและความจริงอิงดาวถอยหลังหัวใจเต้นแรงจนเจ็บมือกำกำไลแน่นราวกับมันเป็นสิ่งเดียวที่ยึดเธอไว้ไม่ให้ทรุดลงแต่เมื่อเงานั้นก้าวออกมาใต้แสงไฟอิงดาวก็หยุดหายใจไปชั่วขณะร่างนั้นไม่ใช่ใครอื่นแต่คือสามีของเธอเองยืนอยู่กับประตูห้องที่เปิดแง้มไว้ใบหน้าเคร่งเครียดเต็มไปด้วยความสับสนและความรู้สึกผิดที่ซ่อนเร้นเขามองเธอแล้วมองแม่ของตัวเองดวงตาสั่นไหวไม่สามารถกลบความจริงในแววตาได้อีกต่อไปอิงดาวรู้ทันทีสิ่งที่เธอหวังว่าจะไม่ใช่ความจริงกลับเป็นความจริงทั้งหมดหญิงชรามองลูกชายแววตาไม่ใช่ความโกรธแต่เป็นความเจ็บปวดที่เงียบงันที่สะสมมานานเป็นสิบปีลูกเสียงของแม่สามีแผ่วเบาเหมือนเรียกจากความว่างเปล่าสามีของอิงดาวก้มหน้ามือสั่นเหมือนกำลังถือภาระหนักเกินกว่าจะยกขึ้นวันนั้นผมไม่ได้ตั้งใจเสียงเขาสั่นกดลมหายใจเหมือนจะขาดผมทะเลาะกับแม่หลังจากเธอออกไปแม่จะบอกอะไรบางอย่างผมจับแขนแม่แรงเกินไปแม่ล้มลงผมกลัวผมทำผิดอิงดาวยืนนิ่งเหมือนร่างกายชาไปทั้งตัวความจริงทั้งหมดถาโถมเข้ามาปะติดปะต่อกับเหตุการณ์ที่ขาดหายมานานสิบปีหญิงชราหลับตาช้าๆลมหายใจสั่นแต่เสียงยังคงอ่อนโยนเหมือนเดิมแม่รู้แม่รู้ตั้งแต่คืนนั้นว่าไม่ได้ตั้งใจแม่ไม่โกรธลูกเลยสามีอิงดาวเงยหน้าเร็วน้ำตาคลอจนมองแทบไม่ชัดราวกับไม่เชื่อว่าคำให้อภัยจะยังเหลืออยู่หลังจากทุกอย่างที่เกิดขึ้นหญิงชราหันไปมองอิงดาวดวงตาอ่อนล้าแต่สงบแม่อยากให้ลูกทั้งคู่กลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมอิงดาวกลืนน้ำลายอย่างยากลำบากน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัวความสับสนความโกรธความเสียใจผสมกันจนไม่รู้ว่าควรจับความรู้สึกไหนก่อนแต่เมื่อเธอมองกำไลในมือกำไลที่แม่สามีเก็บไว้สิบปีทั้งที่มันเป็นของเธอเธอก็รู้ว่าแม่สามีไม่เคยตัดเธอออกจากหัวใจเธอค่อยๆเดินเข้าหาหญิงชรา ยกมือขึ้นประคองหลังมือที่สั่นไหวสัมผัสนั้นอุ่นแตกต่างจากความหนาวที่กัดกินเธอมานานแม่ค่ะขอโทษนะคะเสียงเธอสั่นแต่หนักแน่นเป็นคำขอโทษที่เก็บไว้ในใจลึกที่สุดมานานเกินไป หญิงชรายิ้มบางๆ ยิ้มที่อ่อนโยนที่สุดเท่าที่อิงดาวเคยเห็น แม่ให้อภัยลูกเสมอ สามีเดินเข้ามา นั่งลงข้างแม่ โอบแขนหญิงชราเบาๆ เหมือนเด็กที่กลับมาหาความอบอุ่นที่หายไปนาน ลมเย็นพัดผ่านในบ้าน คราวนี้ไม่เหมือนเดิม ไม่ใช่ลมที่พาเอาความกลัวเข้ามา แต่เป็นลมที่พาความโล่งใจออกไป อิงดาวหายใจลึก จิตใจค่อยๆเบาลง ความลับที่ถูกฝังมานาน ความผิดที่ไม่เคยถูกยอมรับ ความหวาดกลัวที่คอยหลอกหลอน วันนี้ได้ถูกปลดปล่อยออกจากบ้านหลังนี้ทั้งหมด หญิงชรามองลูกชายและลูกสะใภ้สลับกัน แววตาอ่อนโยน ใจที่หนักมานานเริ่มเบาลง กลับบ้านกันนะลูก เสียงนั้นอ่อน อบอุ่น และเป็นคำที่ปิดทุกบาดแผลในคืนเดียว อิงดาวยิ้มพร้อมน้ำตาอุ่นไหล เธอพยักหน้า รู้ว่าแม่หมายถึงมากกว่าแค่บ้านหลังนี้ แต่หมายถึงการกลับไปเป็นครอบครัวเดียวกันอีกครั้ง ไฟในบ้านค่อยๆอุ่นขึ้น เงามืดหายไป และความเจ็บปวดสิบปี ถูกปล่อยวางลงอย่างสงบงาม เรื่องราวที่เริ่มต้นด้วยการไล่แม่สามี จบลงด้วยการได้แม่กลับมา พร้อมความจริงความให้อภัยและครอบครัวที่กลับมาเป็นหนึ่งเดียวกัน จบตอน นี่คือฮุกภาษาไทยแบบเร้าใจลุ้นระทึก และกระตุ้นความอยากรู้อยากอยากเห็นสำหรับเรื่อง สิบปีก่อนไล่แม่สามีสิบปีต่อมาลูกสะใภ้ช็อก เปลวไฟฮุกภาษาไทยเลือกใช้ได้หลายแบบฮุกหนึ่งลุ้นสะเทือนอารมณ์ สิบปีก่อนเธอผลักไสแม่สามีออกจากบ้าน แต่วันนี้ผู้หญิงคนเดิมกลับยืนอยู่ตรงหน้า พร้อมความจริงที่ทำให้ลูกสะใภ้ถึงกับทรุดลงกับพื้น มันเกิดอะไรขึ้นในสิบปีที่หายไป ฮุกสองสั่นประสาทตั้งแต่วินาทีแรก ไม่มีใครคิดว่าอดีตที่ถูกซ่อนจะหวนกลับมาทวงคืน วันที่เธอพบแม่สามีอีกครั้ง คือวันที่ความลับดำมืดถูกเปิดเผย และมันเลวร้ายยิ่งกว่าที่เธอเคยจินตนาการ ฮุกสามดึงความสงสัยเต็มร้อย วันที่เธอตัดสินใจไล่แม่สามีออกไป เธอไม่รู้เลยว่าการกระทำวันนั้นกำลังพาอนาคตของเธอเข้าสู่หายนะ สิบปีผ่านไปความจริงที่รอคอยกลับทำให้เธอช็อกจนพูดไม่ออก ฮุกสี่กระแทกใจแบบภาพชัด ประตูบ้านเปิดออก ผู้หญิงในเสื้อเก่าขาดยืนมองเธอนิ่ง ใบหน้าเหมือนคนที่เธอเคยผลักไสเมื่อสิบปีก่อน แต่ครั้งนี้เธอมาพร้อมสิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตของลูกสะใภ้ตลอดไป ฮุกห้าสายระทึกขวัญเต็มรูปแบบ เสียงเคาะประตูคืนนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ สิบปีก่อนเธอไล่แม่สามีออก สิบปีต่อมาแม่สามีกลับมา พร้อมเรื่องราวที่ทำให้เธอไม่กล้าหายใจจนจบ ถ้าต้องการ title description timestamps hashtags keywords หรือฮุกเพิ่มอีกหลายแบบบอกได้เลยครับ